สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เมนู ย่าพาจัดเมนูนะคะ คั่วแล้วพ่อพี่น้อง คั่วแล้วก็เอาอันรสดีห้วย คือเป็นตะเข้มทันล่ะ เดี๋ยวซีมึงก่อน อืมแซ่บพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก กำลังไข่ ย่าพาบอกว่าพรุ่งนี้ย่าจะไปขุดนะคะ ป้าออนก็ไม่อยากให้ย่าไปนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าวันนี้ก็ป้าออนไปขุดก็ฝนตกอย่างแรง ก็ทนขุดเอาจนได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าย่าเพิ่นอยากเนาะ กินมันเบิดสะก่อนเด้อย่าเอ้ยเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวลูกสิไปขุดมาให้อีก นี่ก็อีกเมนูหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องต้มไก่น้อย ต้มไก่บ้านต้มไก่น้อยเนี่ย เนื้อขาวจันพ่อนเลย ใส่มะขามเปียก ต้มสั่วเด้อพ่อพี่น้อง นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาสั่วไก่ พอเป็นคนทรง คนนำมักพริกไหม ก็ลวกดอกแค่ สมพัก กับข้าวหญ้าผ้ามือนี่ แล้วก็คั่วแมง จีนูนพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บกำลังไข่ เจ้าว่าเจ้าว่า หาซาบายมาแกงใส่บัติเจ้าคิดอยากบ่
อืม
พอเห็นอยู่หน่อหวายหลายอยู่
ละโคอีไป
อยู่ในป่าหั่น หน่อหวายธรรมชาติละมั้ง พอย่านแต่เขาเจ้าไปปลูกใส่นะที่จริง
โอ้ยเพิ่นวานทั้งอากาศพุ่น
โอ
คุยไปเบิ้ดละไว้เอ็น
โอ้โอ้
ไว้นั่งเอาไว้นั่ง
เทว เออเออเทวดาเพิ่นวานลงมาบ่ จากอากาศเพิ่นบ่
แล้วเพิ่น ทั้งอากาศ
อ๋อ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงกับย่าพาสั่วไก่ แซ่บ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 
เราบ่ได้หยากเลย
พุ่นน่ะ แมงกิโน่นก็กำลังไข่ บัดนี้
เราไม่เห็นก็ไป
บัดนี้พะยากมันแกงใส่หวายบัดนี้ บ่ต้องไปดอกมันเมื่อย
อืม
เออ เดี๋ยววันอาทิตย์สิไปขุดมาให้ดอก มื้ออื่นไปเฮ็ดงานซะก่อน กินมันเบิดซะก่อนนี่ก็ได้
จะเอาดอน หน้า สอบของปองเป็นตัวตัวเขา
อืม
ถ้าไปการขึ้น
อืม
เอาก็ดู
อืม ห้ามบ่ฟังอีกแล้วแม่ใหญ่เนี่ย
ส่งปลาสูตร
อีโฟเดกินแล้วบ่
หาก็กินอยู่หั่นเด้
บ่
มันเราอิ่มแล้วบ่
อืม เมนูคือกัน ห้อง เอฟ ซี กินน้ำแน่เขานั่น
มันบ่แม่นนั่น
ห้อง เอฟ ซี กินข้าวน้ำแน่
ผักอันนี้มันก็ได้หวะบ่แม่นแนวกลับ
บ่กลับโลด ตำป่นเนาะ
เขาเจ้าบ่อือตำเบิ่งเจ้ามันไปตำไปวัด
อืม อืม อันนี้เจ้าก็สิแบ่งไปวัดอยู่บ่แม่นบ่อืมมื้ออื่นบ่ เอาไปใส่บาตรเด้อ
เอาก็
อืม
แบ่งตัวเอาหยัง
อืม
ปลาแห้ง
อืม
โอ้ยหยังก็ทั้งขางมันเจอ
อืม
แถวก็จะเคาะกล้วยอ่ะ
ค่อยๆยำเลย
อืม
คันแม่นตำสิกินได้หลายในแมงหั่น
มัน
แต่ว่าหั่นมันสิได้ปิดปีกมัน นั่งปิดปีก
เอาปิดตัวเนาะ
อืม หรือจั่งใดก็บ่ฮู้บ่ได้ทดลองตำบ่ลองเบิ่งแบบบ่ต้องปิดปีก เพราะว่าปิดปีกออกมันใช้เวลาโดน อืมแซ่บหลาย
ผู้สาวจักตาม สมพเสียนพร้อมได้นี่
อืม แซ่บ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 อีหลีเลยวันนี้เมนู น้องแหม่มเอ้ยมาเด้อขัวแมงกินนน ใครมันเจ้ามา โอ้มื้อนี้วันศุกร์เนาะลืมไปนึกว่าเป็นวันเสาร์แหม คันแม่นเรามาเราก็สิมามื้อนี้ตัวเสาร์อาทิตย์เนาะเราหยุด อืมหรือว่ามื้ออื่นเพิ่นบ่เราจังสิมา คันแม่นเรามาก็ เจ้าก็จังชวนเราไปแหละอืมชวนลูกหลานจะไปแหละ จะสุไปผู้เดียวได้
อืม
ฮ้อนเอ้าคือหยังนี่มื้อนี้ไป แดดแดด ปัดฝนสุดท้ายแล้วฝนตกลงมาโอ้ยเม็ดบักยางใหญ่เลย
ไปเอาดอนเลย
เออก็หม่องเคยอันที่ไปแม่น้องโอมไปเจอซูเฮาขุดอยู่หั่นล่ะหม่องนั่นล่ะ เออกำลังเป็นไข่อยู่ อืมไปเอาดอนเดียวนั่นล่ะพอได้กิน อืมคันมันมีคนซื้อเนี่ยก็สิไปคนมาขายวันอาทิตย์นี่ ซองโตบาทพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ซองโตนี่บาทเด้พ่อแม่พี่น้องนี่ อืม ร้อยโตก็ห้าสิบบาท ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป
โอ้ย
อืม ถ้าแม่นปอนบ่เมื่อยปอนก็จังสิไปกลพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อย่าพาเพิ่น กินของแซ่บละมื้อนี้ขัวแมงกินนู่น เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีนะคะ